สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พิงอยู่ที่เกตเวย์เอกมัยนะคะ จะพาทุกคนมาส่องตู้ตักเพชรและเครื่องเล่นอื่นๆค่ะ มีหลายคนชอบถามกันเข้ามานะคะ
ค่ะ
ว่าช่วงนี้ไปตักเพชรที่ไหน ช่วงนี้พิงมาตักเพชรที่เกตเวย์เอกมัยนะคะส่วนตู้ที่พิงกำลังถ่ายให้ทุกคนดูตรงนี้นะคะ
คะ
เป็นตู้ที่เขาเอาไว้ขายเพชรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ เผื่อใครที่อยากได้แล้วแต่ตักไม่ได้สักทีก็มาซื้อตรงนี้ได้ต่อไปก็จะเป็นมุมกาชาปองนะคะ
นะ
ใครที่เป็นสายลุ้นสายสุ่มสามารถมาเล่นมุมนี้ได้ค่ะ ตู้กาชาปองของเขาคือเยอะมาก มีใครอยากดูพิงสุ่มกาชาปองไหมคะ
มาก
คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกตู้มาด้วยนะว่าอยากจะให้เล่นตู้ไหนก่อนพิงจะพาทุกคนมาส่องตู้ตักเพชรที่เกตเวย์เอกมัยกันนะคะ
เดี๋ยว
ที่นี่เขาจะมีตู้ตักเพชรทั้งหมด สี่ ตู้ค่ะ แต่ละตู้ก็คือไม่เหมือนกันเลย
สำหรับ
ตู้แรกนะคะจะเป็นตู้ตักโมเดลเจ้าหญิงค่ะ แล้วก็มีได้เพชรชิ้นเล็ก ๆ ด้วยนะคะ ส่วนตู้ที่ สอง จะเป็นตักลูกอม แล้วก็มีสกุชชี่ด้วยค่ะ ส่วนตู้ที่
ค่ะ
สาม ตู้นี้พิงชอบตักมากๆเลยค่ะ เขาจะมีเพชรที่เป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็เพชรที่เป็นชิ้นใหญ่ให้ตักนะคะและตู้สุดท้ายนะคะ
และ
ตู้นี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ น้องเป็นตู้ตักเพชรที่มีเฉพาะรถอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีเพชรรูปรถแล้วก็เป็นรถของเล่นนะคะ ต่อไปก็จะพามาดูโซนที่เป็นตู้คีบตุ๊กตากันบ้างนะคะสำหรับโซนตู้คีบตุ๊กตาเขาก็มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักเยอะมากๆเลยค่ะ หลังจากที่พาทุกคนเดินทัวร์เครื่องเล่นต่างๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อดใจไม่ไหวค่ะ วันนี้แลกเหรียญห้าร้อย บาทมานั่งเล่นตักเพชรกันดีกว่าเทอมนี้ใครไม่รู้จะไปไหนนะคะ
ปิด
ไปเล่นเครื่องเล่นที่คิซูน่าได้นะ มีหลายสาขามากๆเลยค่ะ